ระบบค้นหาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่ช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์รหัสนักเรียน ข้อมูลของนักเรียนจะอยู่ในฐานข้อมูลของ Google Sheet ระบบนี้จะไม่มีระบบของการเพิ่มข้อมูลนะครับ เราจะต้องคีย์ข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลใน Google Sheet ซะก่อน กดค้นหา หลังจากที่เราค้นหาข้อมูลนักเรียนเจอแล้วนะครับ เราก็สามารถดูรูปภาพเมื่อคลิกที่ภาพจะมีชื่อสกุล เลขประจำตัวแล้วก็ชั้น ถ้าเราคลิกแก้ไข พอเราคลิกแก้ไขก็จะมีแบบฟอร์มสำหรับแก้ไขขึ้นมาแสดงนะครับ พร้อมทั้งรูปภาพเดิม อันนี้รูปภาพเดิมที่ถูกดึงขึ้นมา ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปภาพใหม่ เราก็มาเลือกรูปภาพใหม่นะครับ พอเลือกรูปภาพใหม่ปุ๊บเราก็กดแก้ไข พอเรากดแก้ไขเนี่ยภาพเดิมก็จะถูกลบลงถังขยะนะครับ อันนี้เปลี่ยนภาพใหม่แล้วนะครับ ภาพเดิมก็ถูกลบลงถังขยะเรียบร้อย นี่เป็นระบบค้นหาข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะครับ